ครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ สภาพบอดี้คันนี้เป็นยังไงนะครับ ภายในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาดูพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับ 1.8 นะครับตัว E นะครับปี 2017 โฉม Minor Change นะครับสำหรับในเรื่องราคานะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อกี้เราจึงยังไม่ทราบนะครับ แต่ผมนะครับจะเขียนไว้ ที่ ใต้ลิงก์นะครับใต้ลิงก์ของคลิปนี้นะครับ หรือว่าชื่อวิดีโอของคลิปนี้นะครับ แต่ว่าในไลฟ์นี้ผมจะ ยังไม่สามารถพูดเรื่องราคาได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ทราบจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดของคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียม 2 เส้นนะครับคาดยาวถึงหลอดไฟกันเลยนะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับ 1.8 ตัว E ปี 2017 นะครับในส่วนของไฟหน้านะครับคันนี้เป็น Multi Reflector นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับตกแต่งสวยงามด้านในเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้วย นะครับสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะได้เป็นสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกนะครับมีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับบริษัทเรานะครับ ก็สวยเลยนะครับมีคันเดียวนะครับสำหรับสีนี้ใครหาอยู่ต้องรีบหน่อยนะครับ ต้องรีบหน่อยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของแม็กและยางคันนี้นะครับ ล้อคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมแท้จากโรงงานขอบ 16 นะครับขอบ 16 นะครับ ตัวยางนะครับรหัส 205/55R16 นะครับ 91V นะครับยางนะครับได้เป็นยางดันลอปนะครับยางดันลอปนะครับปี 2020 เลยนะครับปี 2020 สัปดาห์ที่ 10 นะครับเป็นยางใหม่นะครับตัวดอกยางร่องลึกๆนะครับดอกนิ่มๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะรถสวยมากนะครับบอดี้นะครับเดิมๆสดๆกันเลยนะครับให้เห็นกันแบบชัดๆจะๆนะครับไม่มีร่องรอยของการชนพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับรถบอดี้เดิมนะครับคันนี้แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ติดฟิล์มให้แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับกระจกนะครับกระจกมองข้างนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้สวยมากนะครับบอดี้เดิมๆสดๆนะครับรถยังไม่ล้างนะครับเพิ่งมาถึงร้านเมื่อกี้กันเลยนะครับผมรีบมาทำรีวิวให้ชมกันเลยนะครับมือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียม1เส้นสวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาดูบอดี้ของตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับว่าความสดนะครับความเดิมนะครับของรถที่เข้าใหม่ที่ต้องพูดว่าคัดคุณภาพเกรด A ทุกคันเข้ามานะครับจะสวยขนาดไหน นะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังคันนี้นะครับดีไซน์นะครับ เป็นทรงสปอร์ตแล้วนะครับ เป็นทรงสปอร์ตดีไซน์สวยงามนะครับ ชุดโคมไฟท้ายนะครับ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ เป็นโฉม minor change นะครับ ไฟท้ายได้เป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ และไฟถอยตกแต่งมานะครับสำหรับรุ่นคันนี้ก็เป็น 1.8 ตัว E นะครับ 1.8 ตัว E นะครับ คิ้วฝากระโปรงนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมนะครับสำหรับคันนี้ มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ที่ด้านในนะครับ แล้วก็ติดไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้นะครับรองรับน้ำมันได้ถึง E85 นะครับ E85 เลยนะครับ สภาพบอดี้เดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ก็ใครสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ ไอเพชรยนต์นะครับ 0894807362 นะครับ ทะเบียนก็ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ ก็ลองไปตรวจเช็คกันดูนะครับ ว่าใครถูกโฉลกหรือยังไงนะครับ ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาดูในห้องเก็บของของคันนี้กันก่อนนะครับ โอเค ถ้ากล้องสั่นขออภัยนะครับ ขออภัยนิดนึงนะครับ มาดูในห้องเก็บของนะครับ คันนี้นะครับ ห้องเก็บของกว้างนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ 100%นะครับ สามารถตรวจเช็คได้เลยจากหน้าเล่มนะครับ หรือหน้า 18 นะครับ ใครอยากเห็นก็บอกผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับ ก็ชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับ ยางอะไหล่นะครับ ครบถ้วนนะครับ ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนะครับ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ บอดี้เดิมๆ สดๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดง นะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจนะ โทรหาผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์นะครับ 089 480 7362 นะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับ รอยซีลนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ การใช้งานนะครับจะยังใช้งานได้ดีนะครับ รอยซีลนะครับดีมากนะครับ ยังนุ่มนะครับ ไม่อ่อนและไม่แข็งจนเกินไปนะครับ คือรอยซีลที่มีสภาพดีนะครับ ยังพร้อมใช้งานได้อีกนานนะครับ น็อตนะครับไม่มีขยับเลยนะครับ จุดเม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ตรงขอบฝาท้ายนะครับดูนะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคัน นะครับ รถสวยมากนะครับ รถสวยมากนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจนะโทรมาเลยนะครับ 089 480 7362 นะครับไอเพชรยนต์นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาดูด้านในกันต่อเลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ แผงประตูนะครับเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ตรงนี้จะตกแต่งเป็นผ้านะครับ เป็นผ้านะครับสำหรับประตูคันนี้นะครับ ก็กระจกนะครับเป็นแบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ มือจับนะครับเป็นโครเมียมแข็งแรงทนทานนะครับ มีลำโพงให้ 1 ตัวนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านในนะครับ เป็นโทนสีดำล้วนดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยหนังแบบ 3 ก้านนะครับ เป็น multifunction ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีแอร์แบ็กให้ถึง 7 ลูกกันเลย นะครับ มีแอร์แบ็กถึง 7 ลูกกันเลย นะครับในส่วนข้างด้านข้างนะครับเป็นที่ปรับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับแอร์นะครับสามารถปรับได้ถึง 360 องศาเลยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับมาดูของเรือนไมล์คันนี้กันหน่อยนะครับชุดเรือนไมล์นะครับดูดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับของ Toyota Altis นะครับไมล์อยู่ที่ 115,649 โลนะครับ 115,649 โลนะครับในส่วนของเรือนไมล์นะครับประวัติคันนี้นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับทุกระยะ 10,000 โลสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับคอนโซลตรงกลางนะครับเป็นสีดำล้วนนะครับเป็นสีดำล้วนนะครับ ถัดลงมาเป็นช่องแอร์นะครับมีนาฬิกาบอกเวลานะครับเครื่องเล่นวิทยุซีดีนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับก็ มีช่องเสียบสาย AUX นะครับและ USB ให้นะครับจากตรงนี้เป็นหน้าจอแบบแบนนะครับดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของแอร์เป็นอนาล็อกนะครับอนาล็อกปรับ 4 ระดับนะครับแล้วก็ถัดลงมานะครับเป็นช่องชาร์จไฟนะครับช่องชาร์จไฟนะครับ1ช่องนะครับสำหรับเกียร์คันนี้เป็นออโต้นะครับ CVT แบบ 7 สปีดนะครับหัวเกียร์เป็นหนังนะครับหนังหุ้มนะครับดีไซน์สวยงามฐานเกียร์เป็นสีดำเงานะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับโหมดสปอร์ตให้ด้วย สำหรับใครที่ชอบความเร็วนะครับความแรงนะครับในการออกตัวนะครับก็มีให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของเบาะคันนี้กันหน่อยนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับสีดำ นะครับเบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีขาวนะครับสภาพเบาะนะครับเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับตัวเบาะนะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับการใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับร่องรอยเบาะนะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับจะดูเลอะหน่อยนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อกี้จริงๆนะครับเมื่อกี้จริงๆนะครับ สำหรับราคานะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับใต้ลิงก์นี้นะครับใต้ลิงก์นี้นะครับก็ดูได้จากใต้ลิงก์เลยนะสำหรับเรื่องราคานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องราคาจริงๆนะมาดูในส่วนของด้านหลังครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำเช่นเดียวกันนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวนะครับสภาพเบาะนะครับตามคลิปนี้เลยนะครับตามคลิปนี้เลยนะครับเบาะสวยมากนะครับไม่มีร่องรอยนะครับฉีกขาดรอยปุรอยเสื่อมสภาพไม่มีนะครับสวยมากนะครับและก็ด้านหลังก็มีช่องชาร์จไฟให้2ช่องด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับในส่วนของหลังคานะครับเป็นหลังคาเดิมแท้จากโรงงานนะครับสภาพนะครับ 100% เลยนะครับไม่มีรอยขีดเขียนนะครับรอยฉีกขาดนะครับไม่มีนะครับในส่วนนี้นะครับระบบไฟนะครับสมบูรณ์นะครับสำหรับคันนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้ตลอดใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้นะครับ ก็โทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ 089-480-7362 นะครับหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงคันนี้นะครับตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์นะครับเข้ามาติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะครับผมสตาร์ทรถไว้นะครับสำหรับคันนี้นะเครื่องยนต์นะครับได้เป็น Duo VVTi นะครับ4สูบนะครับ 1,800 cc นะครับสภาพเครื่องยนต์เดิมๆสดๆเลยนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย นิ่งสนิทนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับเครื่องดีมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการคลีนให้นะครับคันนี้สวยแน่นอน 100% นะครับผมและที่น่าสำคัญเลยก็คือคันนี้บอดี้สด 100% นะครับตัวน็อตนะครับฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคานซ้ายคานขวานะครับรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับตรงแก้มนะครับสวยหมดเลยเดิมหมดเลยนะครับไม่มีขยับเลยนะสำหรับคันนี้นะรถสวยมากนะครับรถสวยมากนะครับบอดี้เดิมทั้งคันนะครับบอดี้เดิมทั้งคันนะครับรับประกันนะครับคันนี้ไม่มีชนแน่นอนนะครับไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ประวัติศูนย์หมดนะครับสามารถนำแผ่นเพจนะครับไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ประวัติสวยมากนะครับฝากระโปรงเดิมแท้หมดเลยนะครับสติกเกอร์มอก.ไม่เคยถูกขยับไม่เคยโดนแกะโดนถอดนะครับสำหรับคันนี้นะสวยจริงๆนะครับสีขาวนะครับเข้ามาแล้วนะครับมีคันเดียวด้วยนะครับที่บริษัทเราตอนนี้นะสำหรับอันติสสีขาวผมบอกเลยว่าหายากมากนะครับสำหรับตอนนี้นะในรถที่เป็นเกรด A นะครับสภาพสวยๆสดๆแบบนี้นะเราพามาชมกันได้เลยนะครับเรานำมาชมกันให้ดูจนจะๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะอ่ะใครสนใจนะครับย้ำอีกครั้งโทรมาเลยนะครับ 089-480-7362 นะครับไอเพชรยนต์นะหรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับคันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ 1.8e นะครับปี 2017 โฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้เนาะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ